ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว อันนี้จะพามาชมเปตอง อันนี้จะเป็นการตัดเข้ารอบสี่ทีมนะครับ ที่สนามหมู่บ้านฟ้าคาม ระหว่างทีมเต็งน่าจะเต็งหนึ่งครับ กับทีม อืม ก็ก็จะให้ดูครับว่า ใครจะเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายก่อนกัน จะมีการพลิกหรือไม่ ลูกนี้น่าจะมีการวัดชัวร์หาไหมแต่ละเม็ดอยู่ที่ผมนี่เอ้า
ขอวัดหน่อย ขอวัดหน่อยขอวัดหน่อย
แต่ละเม็ดอยู่นี่มา
วัดหน่อยวัดหน่อยดูนี่มัน สูสี
ถ้าบนไปดู
แม่มาดู
อืม ตลับเม็ดไม่โกหก
อ่าเห็นไหมเราได้แล้วว่ามัน
นั่นน่ะ
เออแล้วว่าเราได้
พี่หมูเขาก็เป่าวุ้นจิ้นอยู่เห็นไหม ถ้าเป็นผมนี่ผมได้อย่างเดียวให้ผมวัด ดูพี่ลีตีครับ ลูกนี้ลอยมาป๊อก อุ้ยลูกนี้เน้นเอาอีหยังนะครับ ดูตีอีกลูกหนึ่ง ลีปัก เอ้าทำไมตีต่ำแท้นอลองสองลูกตีผิดฟอร์มแล้ว
ใช่ใช่ฝีมือฝีมือ ไม่เอา หมูหมูใช่ไหม
หมูเข้ามาเปลี่ยน ลูกนี้อย่าตีแก่นนะ ลูกกำลังได้เปรียบเยอะพอนะ อ่าดูเมฆตีครับตอนนี้ พี่หมูเหลือลูกหนึ่งคนเดียวนะครับ อันนี้คือตัดบนใครชนะเข้ารอบครับ สลับเม็ดเลยครับ อ่า เพราะมันเคลื่อน แต่ผมดูเหมือนลูกซ้ายได้ มันโดนแก่นใช่ไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้โดนแก่นนะนะ ผมว่าลูกซ้ายได้ ซ้ายได้แล้วครับ มองตาเปล่าเห็นเลย เมื่อกี้มันโดนกันเข้ามาครับ มันก็ชัดอยู่ครับ เมฆเตะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงตอนนี้ได้เปรียบลูกนะครับบังเหลือสองป้าบนเหลือหนึ่งเหรอ ไม่ได้อาชีพเลยครับ เออถ้าป้าอุบลไม่อยู่ในทีมนี้พี่แตงอยู่อาชีพเลย จริง บังตีครับเนี่ย
คนเปลี่ยนตัวเลย
<laughs> ถ้าบังตีโดนได้หนึ่งแต้มทันทีครับป๊อกโอ้ยจันออกได้สองแต้ม ได้สองพี่ ตอนนี้มวยรองแต้มนำนะครับ สามศูนย์นะ เดี๋ยวป้าบนเวียงมาครับ
ไม่ต้องบอกจุดนะ ไม่ต้องบอกจุดเดี๋ยวจะไปให้เข้าเอง
ที่เข้ามาครับตรงนี้เข้าสวย ป้าบนมาอีกลูกนาง ไม่เปลี่ยน สั่งเมฆตีจอดซะแล้ว ป๊อก ออกซะแล้วครับ อนาคตกับหัวคตห่างจังเลย ทางนี้ขึ้นทางโน้นเนาะ มาดูครับตอนนี้ ลูกป้าบนฝั่งป้าบนเสียเปรียบลูกแล้วนะตอนนี้ครึ่งลูก มันถึงไหมล่ะเนี่ย ถึงไหมเมฆมันได้วัดนั่นน่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนว่ะ เปลี่ยนดิเปลี่ยนมุมมาทางเรา
เขาจะวัด <laughs>
ไปเลยไปเลย ยังจะบอกเลยไม่ต้องเดินไปเอา อยู่นี่ก็มี
นั่นน่ะ
อยู่นี่ก็มีตลับเมตร
เดินให้เสียแรงอีกแล้ว โอ้โห
คนที่ว่ายิ่งเดินยิ่งมีแรง เขาบอกว่ากล้ามเนื้อถ้าไม่ออกมันจะรีบรู้ไหม เจ็ดสิบ
ผมว่าลูกกลางได้วะ
เจ็ดสิบหกสิบเจ็ด
ลูกกลางได้
เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดอ่ะ
ลูกกลางได้ครับ
อันนี้ไม่เถียง
เมฆจะตีอีกลูกหนึ่งครับ ป๊อกโอ้เมฆผิดแล้วครับตอนนี้เสียเปรียบลูกแล้วครับ ตอนนี้เหลือลูกสองต่อสี่ครับ และในสนามก็เสียอยู่หนึ่งลูก ไปแล้วครับ เหลือหนึ่งต่อสี่ในสนามก็ได้อยู่อีกหนึ่งลูกเอาอีกละ เอาน้ำหมูก็กลัวไม่ได้โยนครับเข้าห่วงเตรียมโยนแล้วครับ โอเคสอง โอเคสาม
สาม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 
ลูกลูกลูกนั้น ไม่รู้ ดูพี่ลีเข้าอีกลูกหนึ่งครับ จะเอาซี่
แหลมจังเลยลูกน้องเอ้ยจะเบาหน่อยเบาหน่อยแหลมเปียบเลย
อ่ามาอีกลูกหนึ่ง ป๊อก
โอเค
อีกลูกไม่น่าจะได้ อ่าอยากแวดเหรออ้าวนี่มีให้ ยืมได้สามแล้วนะ
เฮ้ยตะกี้วัดทีหนึ่งแล้วนะเจ็ดสิบ
เนี่ยมันคนละลูกแล้วพี่ลี
โอเคเจ็ดสิบจุดสอง อันนี้ไม่ได้ค่ะ
ห้าแต้มครับเอาฝนลง
อ่ะได้ลูก
ห้าแต้มลูกนี้ที่หนึ่งแหละถ้าสามลูกเนี่ย ห้าแต้ม อ่าดูต่อครับคะแนนกลับมานำสี่สามแล้วนะครับทีมเต็ง อันนี้ใครชนะเข้าสี่ครับแต่มีสายฝนเริ่มหยดนะฮะ ฝนกำลังลงเม็ด ดูป่าบนเข้าลูกนี้ครับ โอ้ ไปทัวร์แล้วครับ มาอีกลูก เออเกือบเปลี่ยนนะ ได้ค่อยเปลี่ยนเกียบ ลูกนี้เมฆต้องตีครับ ดูนะครับ ป๊อกเมฆผิดแล้วเสียเปรียบมาหนึ่งกินสามแล้วครับตอนนี้ บังออกมากลายเป็นหนึ่งกินสี่ทันที อ๊อฟหนึ่งกินสี่หนึ่งกินห้าครับ แบบนี้อาจจะกูไม่กลับ หนึ่งกินหกครับ เมฆปล่อยออกมาลูกนี้หนึ่งกินหก รอบนี้ได้แต้มเยอะเลยครับ นี่ปล่อยมาปั๊บ ก็คุมได้นิดหนึ่งครับแต่ไม่เปลี่ยน สั่งพี่ลีตี ตีตีเพื่อเข้าง่ายครับ <laughs> ลูกอีกฝ่ายหมดแล้วฮะ อ่าดูพี่ลีจะตีครับ ที่จริงได้แต้มอยู่นะครับแต่เขาว่าจะตีลูกใกล้ๆออก เอาลูกจอดประมาณนั้นแหละ ไม่จอดนะ
ติดสามไปเข้ามาเลยค่ะพี่ เออมันยุ่งยากกับเรื่องเป้าไงเราจะ เราต้องระวังเป้าอยู่ไง
คนลงเม็ด มาอีกหนึ่งครับ เป็นสองแล้วครับ อ้ายไม่ได้ครับลูกนี้แพ้
ต้องดูต้องดูลูกลูก
แพ้
ก่อนว่ามาอยู่ตรงไหนเข้าใจไหมเราก็อย่า
กะชนนะชนออกนี่พี่ลีตีแน่ สามเอ้ย สามได้เปล่าวะ
สาม ตีรับสี่
ดูทางนี้เหมือนแพ้ลูกล่างนะบัง
ล่างได้ครับ
ตีกะชิ่งกับลูกนั้นออกโอ๊บ
เหลี่ยมไหนอย่างนั้นวะ สองสามเดี๋ยวเดี๋ยวขอวัดสี่เลยขอวัดสี่แต้มเลย
อันนี้ตลับเมตรนะอยากได้สามได้สี่วัดดึงเลย เอาวัดสี่ ระวังเคลื่อน คะแนนตอนนี้มานำเจ็ดต่อสามแล้วใกล้ละ ใกล้ถึงฝั่งแล้วทีมน้ำหมู หลุดครับ ตอนนี้เปลี่ยนแผนบังเข้าก่อนนะก็หลุด
เดี๋ยวพอวิ่งหนีฝน เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอวิ่งหนีฝน แต่ผมตกแค่นี้
ทำมันเยอะหรือมั้ง
ดูดูฝนแล้วน่าจะตก
กระบวนเข้ามา ไปป่าแล้ว
กระบวนหมดแล้วคุมลูกไม่ได้นะกระบวนหมด
อืม
หมดแรงคุมลูกไม่ได้ เอาได้
เปลี่ยน
ใครบอก
เออนี่ก็หมดแล้วนะ
อ่าดูพี่ลีตีครับลุงนี้ ลูกสำคัญนะ นั่นไงอ่ะ
เดี๋ยวก็รอกันไปก็รอกันมา
<laughs> โอ้ยบัง บังเข้าไม่ได้ทั้งสองลูกเลยครับตอนนี้
แรงจังเลย
พากันพากันหลุดพร้อมกันเลยอ่ะ
โดนลูกนึงถอยหลัง
<laughs> มาดูเมฆ ต้องเข้าหรือจะตีจันไม่แน่ใจครับ ตีจัน สละเรือแล้วแบบนี้เมฆเอ้ย
หน่อยเยอะเองเนาะ
อืม ต้องเข้าอย่างเดียวแล้วครับ <laughs> โอ้ตีตัดแต้มอะ ตีตัดแต้มอะ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเจมพอดีเข้าหมดทุกลูกฮะ
เดี๋ยวลูกเข้า
โอ้มันห่างนะ
มันจะเดี๋ยวลูกเข้าเขาเดี๋ยวเขา เป็นไปได้เรื่องผมอ่ะ
หนึ่ง
มันไม่ถึงจุดโอ้ยลงนี่จะลงนี่
พี่พี่ไม่ต้องห่วงพวกพี่หรอกพี่ห่วง ไม่ห่วงใครเลยห่วงตัวเอง
อย่านะไอ้เมฆมันปล้นสิบสองรอบแล้วนะวันนี้อย่านะ สอง <laughs>
สั้นแล้ว
สาม
โอเคอีกอีกเว็บเดียวน้องรัก
ทีมนี้ปล้นยากอยู่นะไอ้เมฆ ทีมเต็งหนึ่งนะเนี่ย
เจอเจอทหารถือปืนสองคนเลย
<laughs> ทีมเต็งหนึ่งนะเนี่ย
เอาไว้ครับ
อืมนะ <laughs> ทีม พี่หมูเข้าสี่ทีมเป็นทีมแรกแล้วครับ อ่า